เราไปต่อที่ตัวต่อไปกันเลยนะคะทุกคน มันไม่มีจุดวาร์ปนะ ตัวเนี้ยน้องกวางเราเอาตายไปรอบหนึ่งแล้วอะ ตอนนี้พาวเฟียของฟางน่าจะเหลือสีฟ้าสิบสี่ลูก สีเขียวหนึ่ง สีเหลืองสอง โอเค น่าจะพอได้อยู่ ตัวนี้ฟางว่าน่าจะต้องใช้สีเหลืองอะ เพราะมันเวลสามสิบเลยอะ รอบที่แล้วน้องกวางขวิดตุยไป รอบนี้จะไปแก้มือ หีบบอ หีบจริงด้วย มีพาวเฟียให้เราเก็บอ่ะ พาวเฟียเก็บแล้ว น้องเวลสามสิบด้วยนะ ว้าว น้องตัวใหญ่เบอร์เริ่มเลย น้องเพนคิง เอ้ยไม่น้องเพนคิง น้องคิงปากก้า เออ นะ ฟังดูน้องกวางก่อน นี่ เราสามารถใช้ยาได้นะคะทุกคน อ่า ลองใช้ยากับกวางดู เฮ้ย เหมือนน้องกวาง happy ขึ้นน่ะ เฮ้ย เหมือนน้องกวาง happy ขึ้นจริงๆนะคะทุกคน ฟังใช้ยากับน้องกวางแล้วว่า เหมือนน้องกวางแบบ happy อ่ะ เบิกบานอ่ะ ฟังบอกไม่ถูก อุ้ย นกตัวเนี้ยฟังยังไม่ได้เลยอ่ะ เดี๋ยว ขอก่อน ยิง มันมาแล้ว ยิง ยิง ว้าว เออ ยิง โอเค ยิง โอเค จับ เอ้ย ติดไหม ติดไหม ติดเถอะ โอ้ย หลุด จับ โอเค เอ้ย อุ้ย หลุดอีกแล้วอ่ะ โอเค รอบนี้ จับ ว้าว ไม่ได้ เอ้ย โอเค เริ่มหมดแรงแล้ว น่าจะจับได้ขึ้น โอ้ย หลุดอีกอ่ะ เดี๋ยว ว้าว จับ เออ ตีเธอ หืม จับได้จริงๆ โอ้ย น้องกวาง กวางไม่มีสิทธิ์ได้โจมตีเลยนะคะทุกคน อุ้ยมันพาพวกมาลุมอ่ะ ใช้สีเขียวที่เหลือลูกเดียวแล้ว หืม ตายไปแล้วอ่ะ โอ้ย เหลือตัวอื่น อยู่ เดี๋ยว ว้าว ยิง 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 เอ้ย ยิง เดี๋ยวนะ สั่งโจมตีศัตรูโอเค ยิง ว้าย เฮ้ หาตุยไปแล้ว โอ้ย เดี๋ยว เฮ้ เราต้องเอาบอลจับแล้ว นั่นไงตุยไปแล้วอะ อุ้ยไม่ได้เลยเลยอะอุ้ยตัวนี้มาแล้วด้วยอะ เดี๋ยวใช้ปืนเลย ยิง เออซัดไปหนึ่งแล้ว ว้าว ใส่กระสุน ยิงเออ วางช่วยแม่ได้ดี เออซัดกันตรงกวาง ซัดไป เฮ้ เฮ้ เออหลบ เฮ้ย โอ้ ยิงไอ้โอ้ย แป๊บนึง หุยตัวนี้มาช่วยอ่ะ ตายแล้ว หลบก่อน ว้าว กวางหิวอ่ะตายแล้ว ไอ้พายุลมหมุน เดี๋ยวนะ ของกินอ๋อมีน้องไก่สี่อัน แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน น้องไก่ อ่ะ กวาง โอเค อุ้ยพราวในทีมเหมียวกวางอ่ะกินไปเลยสองลูกอ้าวหมดแล้ว ว้าว อืม โอ้ย อืมไอตัวนี้ก็แรงดีไม่มีตกเลย ว้าว ยิง เฮ้ ใส่กระสุน เอ้ย โอ้ อืมอยากจับก็อยากจับนะไอตัวเนี้ย ใส่กระสุนก่อน โอ้ เตรียมเตรียมเตรียมซัดโอเคเปิดแล้วใส่กระสุนต่อ เออ ซัดอีก ไปลบ โอเค เฮ้ยรอเราใส่กระสุนแป๊บ เฮ้น้องกวางช่วยแม่ก่อนนะ เฮ้กวางมันก็ช่วยถึงเต็มที่เลยอ่ะเอ้ยต้องปาหินต้องโอ้โหกระสุนไฟก็มาน้องกวางอ่ะ ไอ้ โอเค ว้าว อย่า ซัดเออ ดีมาก ใส่กระสุนปั๊บ เอ้ย หืมยิง โอเค วาย โอเคหลบได้ ว้าว เดี๋ยวนะใส่กระสุนก่อน เออยิง หืมอีกสองสามทีอ่ะถึงจะจับได้อ่ะ เออโหยดาววิงวิงดาววิงวิง อ่า ทีนึงแล้วกัน จะใช้บอลเขียวแล้ว ว้าว ว้าย แบบตึงตกนะผา สั่งไม่ให้โจมตีก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราขึ้นไปก่อน ประมาณนี้น่าจะใช้บอลเขียวได้แล้วแหละ หรือไม่ก็บอลเหลืองไว้เลย แป๊บนึงโอ้ย ตกเหวอะไรตอนนี้วะเนี่ย น้องกวางเราจะตุยแล้ว จับ เอ้ยไม่โดน เออ จะหลุดไหมหลุด เอ้ย บอลเหลืองเลยแล้วกัน ว้าว เดี๋ยวหาจังหวะก่อน โอเค ไอ้ หลบ อ่า หาจังหวะแป๊บ โอเค ว้าว โอเค ไอ้น้องกวางเราโดนยิงธนูไปก่อน อย่า เออบอลเหลืองเลย กาติดติดไป อือ ลอยเรียบร้อย ปิดจบแล้วอุ้ยน้องกวางเก่งมากเลยอ่ะ มันมีอะไรบ้างมองไม่เห็นแล้วอ่ะ มองไม่เห็นจริงๆเนาะเราเก็บบอลมาได้หลายตัวแล้วนะคะทุกคน เราได้คิงปากก้าเพนคิง แอนเดลอ่ะ ไป เราไปเปิดจุด teleport ก่อนนะจ๊ะ ขึ้นไปไปอินไป โห ข้างหน้ายังไม่ไป ตุยอ่ะ น้องตุย อุ้ยตัวเนี้ย ไม่น่ายิงใกล้เลยอ่ะ มีอีกไหมเนี่ยมองไม่เห็นนะ ต้องธนูอย่างเดียวแล้วแหละ กระสุนน่าจะแรงไปอ่ะฟองมองไม่เห็นเวลากลางคืนนะคะทุกคนแต่เวลากลางคืนอ่ะโอ้โหสัตว์เยอะ โอ้ยเปิดจุดแป๊บ โอเค